มาเข้าที่บัตรบาร์กราว เส้นถัดมาจะเป็นสายนิวตันที่ออกจากบัตรบาร์กราวนะครับ สวัสดีครับ ผมอ้น เค ซี คลิปนี้เราจะมาทำการต่อตู้ Consumer Unit ให้ได้ตามมาตรฐานการไฟฟ้าล่าสุดนะครับ ในส่วนประกอบของตัวตู้ครับจะประกอบไปด้วยบาร์นิวตัน ในการสังเกตบาร์นิวตันกับบาร์กราวว่าแตกต่างกันยังไงก็คือดูจาก บาร์นิวตันมันจะมีตัวฉนวนเอาไว้กั้นระหว่างโครงตู้กับตัวบาร์ ส่วนบาร์กราว จะยึดติดกับตัวโครงตู้ให้ถึงกัน ส่วนตรงกลางนี้นะครับเป็นรางปีกนกเอาไว้ยึดอุปกรณ์ ตัวเมนเบรกเกอร์ต้องเป็นชนิดสองโพ ตัดลายและนิวตัน และก็ที่สำคัญตัวเมนต้องมีค่าพิกัดกระแสอยู่ที่ สิบ เค แอมป์ ถัดไปก็จะเป็นตัว อาร์ ซี บี โอ ที่ใช้ร่วมกับตัวตู้เมนเอาไว้ป้องกัน ไฟรั่วไฟดูดนะครับ และหลังจากนั้นก็จะเป็นตัวเบรกเกอร์ลูกย่อย ก็จะมีขนาดตั้งแต่ สิบหก ยี่สิบ สามสิบสอง สี่สิบ ห้าสิบ แล้วก็ หกสิบสาม แอมแปร์ อ๋อมี ยี่สิบห้า แอมป์ด้วยครับผม ขึ้นอยู่กับวงจรที่เราจะใช้งาน ก็รู้จักอุปกรณ์กันเบื้องต้นนะครับ ไปติดตั้งจริงกันเลย ในขั้นตอนการติดตั้งตู้นะครับ ควรใช้ระดับน้ำช่วยในการเช็ค ระดับเพื่อที่ตู้เราหลังจากติดตั้งแล้วมันจะได้ตกออกมาตรง สิ่งแรกที่ควรทำเลยนะครับ ก็คือการรีดสายไฟให้มันทุกเส้นให้มันตรงก่อน เพื่อที่ตอนที่เราจัดสายเข้าเบรกเกอร์แล้ว สายไฟมันจะได้เรียงตัวสวยงาม คือถ้าเราไม่จัดสายนะครับ เวลาเรามาจัดในพื้นที่เล็กๆ เราจะไม่มีทางที่จะดัดสายให้มันตรงได้ เป็นขั้นตอนการเตรียมงานที่สำคัญ มาเริ่มการติดตั้งสายไฟกันเลยนะครับ โดยผมจะเริ่มจากตัวสายต่อหลักดินก่อน หรือสายกาวที่เราเรียกกัน สายต่อหลักดินสำหรับมิเตอร์ สิบห้าทับสี่สิบห้า แอมป์ จะต้องมีขนาดไม่น้อยกว่า สิบ ตารางมิลลิเมตร หลักดินที่ใช้ขนาดของหลักดินนะครับ จะต้องมีขนาด ห้าทับแปด แล้วก็มีความยาวอยู่ที่ สองจุดสี่ เมตร ตอกฝังลึกไว้ในดินอยู่ ประมาณ สามสิบ เซน หลังจากจัดสายเสร็จแล้วครับ ก็นำมาเข้าที่ตัวบัตรบาร์กราวได้เลย เส้นต่อมานะครับ จะเป็นสายนิวตันที่มาจากมิเตอร์การไฟฟ้า ผมเลือกใช้ขนาดที่ สิบหก ตารางมิลลิเมตร เป็นสายทองแดง ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง สายนิวตันที่มาจากมิเตอร์การไฟฟ้านะครับ จะต้องนำมาเข้าที่บัตรบาร์กราวก่อนสำหรับตู้คอนซูเมอร์ อันนี้ก็ทำการจัดสายให้เรียบร้อยสำหรับคู่แรก ก่อนที่จะไป ทำเส้นต่อไป ตัวนี้เริ่มเอาเบรกเกอร์มาติดนะครับ เบรกเกอร์ที่เห็นในภาพก็เป็นเบรกเกอร์ R RCCB ก็เส้นถัดไปก็จะเป็นตัว สายลายหรือสายเส้นมีไฟ ที่มาจากมิเตอร์การไฟฟ้า สายลายที่มาจากมิเตอร์การไฟฟ้าก็จะมาเข้าที่ตัวเมนเบรกเกอร์ MCB ซึ่งตัวนี้ผมจะมาเข้าที่ที่ด้านล่างนะครับ โดยจะใช้ปลอกสีน้ำตาลนะครับ เพื่อระบุว่าเส้นนี้เป็นเส้นลาย เส้นถัดมาจะเป็นสายนิวตันที่ออกจากบัตรบาร์กราวนะครับ มาเข้าที่ตัว เมนเบรกเกอร์ MCB ขนาดสาย สิบหก ตารางมิลลิเมตร กำหนดให้ใช้เป็นสายสีฟ้าตามมาตรฐาน ตัวเบรกเกอร์เมน MCB ไม่ได้ระบุขั้วนะครับ ก็คือจะใช้ฝั่งไหนเป็นนิวตันฝั่งไหนเป็นลายก็ได้ ก็นำมาขันเข้าที่บัตรบาร์กราว ตัวที่เห็นสี ที่ปลายสายนะครับ เรียกว่าปลอกสี ตัวนี้ผมนำมาใช้เพื่อความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สามารถเอามาใช้ระบุ สายไฟได้ อย่างสายเมนผมสีดำ แล้วก็ใช้ปลอกสีสีฟ้าระบุว่าเส้นนี้คือเส้นนิวตัน และสีน้ำตาลสำหรับเส้นลาย ต่อมามาทำการต่อสาย ลายที่ออกจากเมน MCB ไปเข้าที่ตัว RCCB นะครับ สาย neutral ออกจากเมน MCB ไปเข้าที่ขั้ว neutral ของ RCCB ในการเข้าสาย RCCB เราต้องระวังนะครับว่าฝั่งไหนเป็น neutral ฝั่งไหนเป็นลาย แต่ละยี่ห้ออาจจะไม่เหมือนกัน เสร็จแล้วเรามาทำการ torque น็อตหรือเช็คความแน่นของสายไฟ เมนทุกตัวก่อนนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ มีปัญหาหลายคนก็คือการเข้าสายไม่แน่น แล้วเกิดความร้อนจนทำให้ขั้วไหม้ เป็นปัญหาที่พบเจอได้บ่อย เข้าสายเมนหมดแล้วก็มาเริ่มที่วงจรย่อยกัน โดยเริ่มจากการใส่เบรกเกอร์ย่อยกันนะครับ ตัวเบรกเกอร์ย่อยที่เราเห็นในภาพครับ ก็คือทุกตัว จะอยู่หลังเบรกเกอร์ RCCB หมด ก็คือทุกวงจร จะควบคุมผ่าน RCCB ถัดมาก็จะเป็นตัวสาย neutral ที่ออกจากเบรกเกอร์ RCCB เพื่อไปเข้าที่ busbar neutral ลำดับถัดมาก็เอา busbar มาลิงก์ตัวเบรกเกอร์ย่อยนะครับ เส้นต่อมาจะเป็นสายลายที่ออกจากตัวเบรกเกอร์ RCCB เพื่อไปหาตัวเบรกเกอร์ย่อยทั้งหมด ที่เราเห็น ก็คือสายตัวเส้นลายที่ ไปลิงก์กับเบรกเกอร์ย่อยนะครับ ก็จะเชื่อมต่อกันกับ busbar ทุกลูกก็จะถึงกันหมด ข้อควรระวังของการติดตั้งเบรกเกอร์กันดูดนะครับ เบรกเกอร์กันดูด มักจะระบุขั้วไว้เสมอว่าฝั่งไหนเป็นขั้ว ลายฝั่งไหนเป็นขั้ว neutral ตัวนี้เราจะต้องต้องดูที่ตัว เบรกเกอร์ดีๆ ก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับตัวสายเมนทั้งหมดของเรา ถัดมาก็จะเป็นการ เข้าสายตัว วงจรย่อยนะครับ ก็เริ่มจาก เส้นกลางเหมือนกัน สายวงจรย่อยผมที่เห็น ที่ติดตั้งในวันนี้ก็คือจะมีอยู่สามวงจรนะครับ ก็คือวงจรแรกจะเป็นวงจร Lighting เบรกเกอร์ สิบหก แอมป์ สายไฟที่ใช้ ขนาด สองจุดห้า ตารางมิลลิเมตร วงจรที่สองก็จะเป็นตัวเต้ารับ ขนาดเบรกเกอร์ สิบหก แอมป์ สายไฟขนาด สองจุดห้า ตารางมิลลิเมตร แล้วก็วงจรสุดท้ายที่เห็นในภาพก็คือ วงจรเต้ารับเหมือนกัน แต่ผมใช้สายไฟขนาด สี่ ตารางมิลลิเมตร เบรกเกอร์ ยี่สิบ แอมป์ เนื่องจากว่า วงจรนี้เราไปพ่วงปลั๊กหลายตัว การติดตั้งให้จะให้มันสวยงามเรียบร้อยนะครับ ควรจะใส่ปลอกสีด้วย หรือ ถ้า เรามีวงจรย่อยเยอะๆ ควรจะมีตัว เขาเรียกว่าตัว cable mark ด้วย ระบุว่าสายไฟเส้นไหนคือวงจรอะไร เดี๋ยวในคลิปหน้าคลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อแบบ full option ให้ดู สุดท้ายก็จะเป็นสาย neutral ในการจัดสายก็อย่างน้อยเราควรจะมีเผื่อสายบ้างนะครับ คือเราจะไม่ไม่เข้าตรงเลย อย่างน้อยที่สุดก็คือสายไฟทุกเส้นควรจะ ยาวเพียงพอที่จะสามารถเข้า terminal ได้ทุก terminal คนอื่นอาจจะทำไม่เหมือนกันแล้วแต่สไตล์นะครับ ก็เหมือนเดิมอย่าลืมรัด cable tie เพื่อความเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาไล่วงจรกันอีกสักรอบนะครับ ด้านซ้ายมือที่เห็นก็คือ busbar neutral นะครับ ฝั่งด้านขวาก็คือ busbar ground สายดินที่ต่อจากหลักดินมาเข้าที่ busbar ground สาย neutral จากมิเตอร์การไฟฟ้าเข้าที่ busbar ground สาย neutral จาก busbar ground วิ่งไปเข้าที่เมนเบรกเกอร์ MCB จากเมนเบรกเกอร์ MCB ไปเข้าที่ขั้ว neutral เบรกเกอร์ RCCB ออกจากขั้ว neutral เบรกเกอร์ RCCB วิ่งไปเข้าที่ busbar neutral สายลายจากมิเตอร์การไฟฟ้าวิ่งมาเข้าด้านล่างของเมนเบรกเกอร์ MCB ออกจากเบรกเกอร์ MCB วิ่งไปเข้าที่ขั้วลายของเบรกเกอร์ RCCB ออกจากขั้วลายเบรกเกอร์ RCCB วิ่งไปเข้าที่เบรกเกอร์วงจรย่อย สายลายที่วิ่งเข้ามาวงจรย่อยนะครับ ก็จะเชื่อมกันด้วย busbar link เบรกเกอร์ย่อย สายลายของวงจรย่อยก็จะมาเข้าที่ด้านล่างของเบรกเกอร์นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ในการติดตั้งตู้ Consumer Unit ยี่ห้อ Mitsubishi ตัวนี้ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ